ใส่แล้วได้แต่งงานไง
โอ้ จริงปะเนี่ย
ไปเหมาก่อนนะ
ไปเหมาแล้วนะ
ใส่แล้วได้แต่งงานเลยเออ
เออ
ใส่เป็นคู่เหมาะสำหรับใส่เป็นคู่
ชอบใครก็ซื้อให้คนนั้นก็ได้
เออ
เออชอบใครรักใครก็ซื้อแล้วก็ใส่เป็นคู่กัน
อ๋อ
เรามูไว้ให้แล้ว
เรามูไว้ให้แล้ว
เราลงของไว้ให้แล้ว
โอ้ เออเอามาถึงงานแต่งงานแต่ง
อ่ะ
อ่ะให้พี่คิ
อุ้ยสมใจใช่ไหม
มพูดหน่อยวันนั้นพี่หมากพูดไปแล้ว
ใช่ เอาเลยครับ
เป็นไงบ้าง
อ่ะคือทำยังไงก่อน
สมดังความตั้งใจ
หยุดฟ้าหยุดฝน
หยุด
ยังไง
ยังไงก่อนโอ
ฟ้าหยุดฝนยังไง
คือจริงๆอ่ะขอบอกก่อนนะคะว่าก่อนที่ไปเนี่ยคิมเครียดมากๆเรื่องฝนเพราะว่าช่วงนั้นน่ะเหมือนมรสุมเข้าพอดีเลยค่ะแล้วก็
ใช่
วันก่อนวันแต่งก็ฝนตกจริงๆช่วงที่เราดินเนอร์แต่ก็ได้ภาพที่มันน่ารักออกไปอีกแบบนึงเนาะก็จะ
อืม
ก็คือมีฝนมีผ้า
ทุกคนแบบวิ่งหนีฝนแล้วก็คลุมหัวสีชมพูมันน่ารักแล้วตลกมากเลยอะค่ะแต่ว่าพอวันจริงเราก็ไม่อยากให้เป็นอย่างนั้นเนาะแล้ว
ทุกคนคุม อ่า
เออ
ก็ไม่ได้แล้วอะไรอย่างเงี้ย
ไหนจะชุดไหนจะอะไรนะเออ
เออ
แต่ก่อนที่จะบินไปคิมก็แบบขอแล้วแหละอะไรอย่างเงี้ยขอทุกอย่างที่แบบ
เออ
ทุกอย่างที่ทำได้อะไรอย่างเงี้ย
จำได้ไหมว่าขอไปกี่ที่กี่อย่าง
เออ ขอ ขอที่ไหน
ขอ เทพเทวดาของเราเนาะ
นี่
นี่แล้วแต่ความเชื่อของใครนะแต่ว่าเราไม่ได้ขอแบบอะไรเราขอที่ตัวเราเนี่ยแหละ
เออ
ใช่
บุญอะไรที่เราแบบทำมาอะไรอย่างเงี้ยก็
ขอให้มาใช้กับงานนี้
ให้กับงานนี้คือควักมาหมดเลยค่ะ <laughs> แล้วก็ได้ขอแบบพระพิฆเนศอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ เออ
ก็จริงๆวันนั้นอะฝนต้องตก
อ่า
ฝนจะต้องตกบ่าย 3และพิธีของเราคือบ่าย 3:30
อ๋อ
ใช่แต่ วันนั้นไม่รู้เกิดอะไรขึ้นมัน magical มากเลยอะค่ะคือฝนแบบฟ้าเปิดแบบ
โอ้สว่าง
สวย
เปิดแล้วเขาก็บอกว่าจะ
เปิดตั้งแต่เช้าอ่ะเปิดแบบใสเลยอ่ะไม่มีเมฆไม่มีความ cloudy ไม่มีอะไรเลยคือแบบเปิดไปเลยอย่างเงี้ย
ไม่มีอะไรเลยใช่
คิดรู้สึกยังไงตอนนั้นนะคะ
ร้องไห้
โอ้ย
ร้องไห้หรอ
ใช่แบบเปิดออกมาตอนเช้าคือรีบตื่นขึ้นมาแล้วก็แบบเปิดดูผ้าม่านแล้วก็ เฮ้ย เปิดแบบเ
คนลุก
ใช่จริงจริง
ปิดหมดเลยอะอะไรเงี้ยแล้วก็ร้องไห้เลยร้องไห้ตั้งแต่เช้าเลยค่ะ
เออ ร้องนำเลยก่อนขึ้น
ร้องนำ
งาน
<laughs> ใช่ก็
แล้วมัน
ถือว่ามันดีมากๆทุกอย่างเป็นไปตามที่คิดไว้แล้วก็เกินความคาดหมายมันเหมือนฝันที่เราแบบที่มันหลุดออกมาเลยอะ
เกินความคาดหมาย
หลายคนตะลึงกับภาพแรกของทีมที่เดินออกมาที่เวลสะบัด
มันแบบ
เวลยาวมาก
เวลมันสวยมันยาวมาก
ใช่
สวยอ่ะ
แล้วทุกคนก็เห็นเป็นครั้งแรกเหมือน
ค่ะ
อืมอืม
กันพร้อมกันหมดเลยไงแล้วก็แต่ละคนก็บอกว่าแบบโหคือชุดนี้แบบมันสวยมากแล้วก็ มันฟิตมันพอดีกับคิมเบอร์รี่เลยอะไรเงี้ย
เจ้าบ่าวตะลึงไหมคะ
ตะลึงครับใช่ใช่ใช่เออถ้าใครอยากดูคลิปนะฮะไปดูที่
เออ อ่า
ออกยัง
ของ
แลนด์มาร์คนะครับผม
ออกหรือยัง
ออกยัง
ปล่อยมาหรือยัง
ออกยัง
ยัง
เออ
ตัดต่ออยู่ฮะตัดต่ออยู่เออ
เอออย่างที่บอกคิมบอกว่าอยากให้พี่หมากร้องไห้วันนั้นได้เห็นน้ำตาเขาไหมช็อต
ได้เห็นไหม
โอ้โห
นั้น
โอ้โห ได้เห็นน้ำตาทุกคนเลยค่ะ
คน
ผู้ชายที่ว่าแมนแมน
อย่างเช่น
เพื่อนเจ้าบ่าวเพราะว่า
เพื่อนเจ้าบ่าว ณเดชน์เพื่อน
คิมคือ
เออ
โอ้โห
หันหน้าไปหาเพื่อนเจ้าบ่าวใช่ไหมคะ แล้ว <laughs>
ก็ยังแบบ
เราต้องมีทั้งสมาธิที่แบบอ่านฟาวอะไรอย่างเงี้ยเห็นผู้ชายทุกคนร้องไห้แบบ
เออ
เราแบบอยากจะบอกว่าหยุดก่อนเราก็ไม่ไหวแล้ว
คือผู้ชายบิ้วเราก่อนเงี้ยเหรอ
เออ
ใช่
เออ
ผู้ชายทุกคนแบบ
ไม่มันเป็นบรรยากาศที่ทุกคนเขาแบบเหมือนแบบเหมือนช่วยมัน
ช่วยเราเอาใจช่วยเออ
ช่วยกันอ่ะเนาะมันอบอุ่นแล้วมันมีความรู้สึกแบบเออพิเศษมีแต่คนพิเศษที่อยู่ที่นั่นอะไรเงี้ย
ใช่ ใช่ใช่ค่ะก็
เออ
ถือว่าได้เห็นมัน emotional มากวันนั้นมันดีมากๆค่ะ
หลายคนชมเลยว่าเหมือนแบบนิยาย
นิยายแค่นิยายนะ
เรื่องหนึ่งอะไรเงี้ย
Fairy Tale
ใช่เราก็ไม่คิดว่าจะเป็นขนาดนั้นน่ะก็ดีใจมากๆเลยค่ะที่มันออกมาแบบ
แต่เราตั้งใจทำนะ
คิมตั้งใจเพราะเราทำไปแล้วแบบ
แต่เราตั้งใจทำนะ
เครียดเครียด
เออ
เราทำไปแล้ว
เครียด
ภาพ
99%
เออ
มันเหมือนที่เราคิดไว้ไหมสิ่งที่ออกมากับสิ่งที่เราคิดไหม
เป๊ะไหม
มันมากกว่านั้นค่ะ
จริง
มีปีประทับใจไหมคะ
ประทับใจอะไร
ซีนประทับใจอะไรที่สุด
นอกจากเรื่องฟ้าฝน
ก็มีช่วงที่ออกมานั่นแหละเนาะช่วงพิธีอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบ มันจะมีช่วงที่เราแบบบังเอิญพูดถึงพ่อเหมือนกัน
อ๋อใช่ใช่ใช่
อ่า ใช่
อะไรอย่างนั้น
บังเอิญแบบเตรียมมาเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยแบบ เออมันดีมากช่วงพิธีอะมันดีมากๆเลยค่ะแต่อันนี้ก็คือแบบเหมือนช่วงนั้นคือจะไม่ให้ถ่ายรูปจะไม่ให้ถ่ายวิดีโอจะขอให้ทุกคนแบบวางกล้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยอาจจะไม่ได้เห็นภาพตรงนั้นเยอะอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าก็น่าจะเห็นในวิดีโอ
ใช่ ใช่
สรุปโดนจุ๊บไปเท่าไหร่อ่ะ
พี่หมากชอบ moment ไหนพี่หมากชอบ moment ไหน
โดนจุ๊บไปกี่รอบ
ชอบ moment ไหนก็คงชอบเหมือนกันอ่ะผมเอาตั้งแต่วันนั้นผมจำได้ทุก moment เลยอ่ะ
อ่า
เออมันคือแบบเราตั้งใจว่าเราจะเก็บภาพนี้ไปตลอดชีวิตไงเราก็แบบตื่นเช้ามาเราก็จำได้ทุกอย่างเลยอืม
โดนจุ๊บไปกี่รอบคะ
ใช่ได้นับไหมเจ้าสาว
<laughs>
ไม่ได้
ไหนไหม
เปื่อยไหม
นะ
เปื่อยไหมบอกมาสิ
คือมันอยู่ใน moment นะเนาะเราก็รู้สึกว่าแบบ
เออ
เออ10 ปีอะเนาะไม่เคยลง ไม่ครั้งหนึ่งนะ
เออเออ
ในงานเนี้ยแหละ
เออ
ติดใจว่าเป็นแบบว่าบ่าวสาวหมื่นจูบนะคะ
เออ
พี่หมากบอกว่าแสนล้านก็ได้
เออมากกว่านี้ก็ได้
คิดว่าไงคะ
เออ
นะ
คิดว่าไงคะ
แต่รูปอะมีแต่จูบเลยนะ
เออ
เราอยากจะเลือกลงแบบที่ไม่จูบบ้างแบบ
เออจริงจริง
อ่า
มันมีแต่จุ๊บ
หาไม่ได้
คือในงานมีแต่
ใช่
moment นั้นหรือว่าช่างภาพเขาเจาะจงเก็บแต่ moment นั้น
คิดว่าอาจจะเจาะจง
คิดว่าสะสม
ค่ะ ก็น่ารักมาก
อ๋อค่ะ
เพื่อนเพื่อนๆได้ถามเพื่อนเพื่อนว่ายังไงบ้างได้พอได้จบงานแล้วเพื่อนเพื่อนมาพูดถึงกัน
หลายคนโอ้เพื่อนเพื่อน
โอ้โห
ก็พูดแบบนี้แหละเนาะแบบ
เพื่อนๆคือแบบ อย่างนี้
Amazing
ใช่อย่างมากกี้คือแบบถามด้วยแบบโทษนะมึงขออะไรมาเหรอทำไมมันดีขนาดนี้อะคิมเอ้ยแบบใช้บุญไปหมดแล้ว
มาก
เออ
ทำบุญเยอะๆนะอะไรอย่างเงี้ยคือทุกคนจะแบบโอ้โหมันดีมากถ้าใครได้ไปอยู่ตรงนั้นคือมันแบบ มันที่สุดแล้วอะเนาะหรือเราอาจจะเวอร์ไปเองไม่รู้เหมือนกันแต่เพื่อนๆทุกคนก็ happy แบบหลังจากนั้นก็โทรมาเมาส์แบบเป็นชั่วโมง
ๆใช่ เออเมา
แบบพยายาม recap ทุกอย่างค่ะเพราะว่าเราไม่อยากจะลืมช่วงนั้นน่ะ
หลายคนอยากฟังสิ่งที่ให้คำสัญญาต่อกันในงานวันนั้นว่าแบบ
พอจะบอก
พอจะบอกได้ไหม
สัญญาอะไรกัน
เออ
บอกได้ไหม
อ๋อ
เดี๋ยวรอดูใน
เอา
เดี๋ยวจะไม่มีอะไรคุย
ไม่เดี๋ยวพี่ก็ต้องไปกันอยู่แล้ว
เออเออ
เกม
แล้ว
เออ
YouTube พี่ปล่อยไม่ได้
เดี๋ยว YouTube เดี๋ยวจะเป็นบรรยากาศคร่าวๆก่อนแล้วเดี๋ยวช่วงที่เราพูดหรือว่าอะไรเนี่ยเดี๋ยว
เออ
อ่า
เราจะตัดให้ดูในงานได้ชมกันแน่นอน
อ่า
ใช่ ค่ะ
แต่ประทับใจไหมคิมกับคำพูดที่หมากเตรียมมาให้เรา
ประทับใจไหม้
โอ ยดีมากก็
โอ้โหไม่ดีเท่าหมีหรอก
เรา ไม่เราอะคิดไว้อยู่แล้วว่าของเขาต้องดีมากๆเราก็เลยแบบเครียดมากว่าของเราจะดีพอไหมเพราะเขาเป็นแบบนักเขียนเขาอ่านหนังสือ
โอ้ไม่ โอ้โห
เขาเนี่ย
เยอะไงเราไม่ค่อยอ่านไง
โอ้
เราก็ไม่ได้แบบกลอนอะไรเราก็
เออ
พอเราจะเขียนภาษาไทยเพราะเราปกติเราคุยภาษาไทยใช่ไหม
เออ
มันก็สลับเป็นภาษาอังกฤษตลอดเลยเราก็เลยเป็น สองภาษาเลย <laughs> ก็เลยเขียนเป็นสอง
เหมือนคนที่ไปงานก็มาเล่าว่าแบบในคำพูดของพี่หมากไม่มีคำว่ารักแต่มันคือการบอกรัก
ซาบซึ้งใจ
มีคำว่ารักในนั้น
อ๋อ
แบบนั้นไหมคะ
แบบนั้นแหละ
อ๋อคิมหานี่พี่แซวต่อไปไม่ต้องโทรพระรัศมีใช่ไหมมาโทรคิมเบอร์รี่ดีกว่า
โจคิมเบอร์รี่
อยากได้แบบนี้อะไรเงี้ย
อยากได้แบบนี้มาบอกคิมงี้เหรอ
มีไหม
1900 1900 เปิดไพ่เลยครับ
มันแบบว่า
ปังจัง
เออ
มันแบบไม่รู้เหมือนกันนะคะนี่ก็ทำบุญก็
โอ้โอ ค่ะ
ก็ทำบุญเยอะๆอ๋อ
พยายาม ก็ทำบุญเยอะๆค่ะ
moment ยังวันนี้ยังนึกถึงภาพวันนั้นอยู่เลยพี่หมากบอกว่าเดือนนึงแล้วผ่านมาไวจัง
ใช่
ไวมากไวมากแล้วก็เรายังนึกถึงตลอดนะเพราะว่าทุกเช้าเวลาตื่นลงมากินกาแฟเราก็จะแบบเปิดรูปแบบดูอะไรอย่างเงี้ยใช่แล้วก็ยังทำเรื่องเกี่ยวกับงานแต่งงานกันอยู่ช่วงนี้
ใช่
เนาะมันก็เลยแบบยังอยู่ภาพเลย
มันยังวนอยู่อย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะตอนนี้ก็เรียกภรรยา
ภรรยาเต็มเต็ม
เมียเมียเมีย
เมียเรียกเมีย
เมียครับเรียกเมียเลย
เมีย
เออ
แล้วคุณไหมอ่ะคิมตื่นมาแล้วแบบผัวเรา
ผัว
นี่
เวลา
ก็เขินนะบอกว่าไม่คุ้นสักทีไม่คุ้น
สามีสามี อ่า
ไม่คุ้นน่ะแบบเพื่อนโทรมาแบบ แซวอะเนาะว่าแบบว่าเออสามีอยู่ไหนอะไรเงี้ยเราก็แบบ
เออ นี่
เฮ้ยไม่ชินเลยอะ
แล้วคิมเรียกอะไรคะสรุปคิมเรียกพี่มา
เปลี่ยนคำเรียกไหมพี่หมาก
ก็มีเมื่อวานเพิ่งได้ใช้กับพี่แบร์ค่ะ
อ่า
ว่าแบบ my husband's on the way
โอ้
รู้สึกยังไงบ้างคะ
อัน
มันรู้สึกยังไง
นี้คือบอกหรือขิงพี่แบร์
ก็ตั้งใจให้มันหมั่นไส้อะแหละ
เออ
อันนี้บอกหรือขิงพี่แบร์หรือขิงย่า
ขิงพี่แบร์
ขิงด้วยแหละ
เออ
อยากให้รีบๆตามมา
เออ
แต่ว่าคือหมากก็เรียกเมียเต็มปากเต็มคำเมียผม
หมากน่าจะชินแล้วเปล่า
ก็ยังไม่ชินเนาะ
ไม่แต่หมีพูดชัดกว่าเดิมเยอะอะ
เต็มปากเต็มคำ
เต็มปากเต็มคำมากขึ้นเวลาแบบเพื่อนโทรมาเราก็แบบ
เต็มปากเต็มคำ
อ่า
อยู่กับเมียอย่างเงี้ย
อย่างเมีย
เมีย
ยังไงล่ะ
แค่นี้นะ
เออ
เดี๋ยวนะอันนี้แซวว่า
เมื่อกี้แฟนคลับฝากถามว่าเมื่อไหร่จะ
ฝากถามเมื่อไหร่จะมี
มี
มีน้อง
น้อง
น้องเออ
อุ้ย
เนี่ยเขาถามเต็มหมดเลยบอกฝากถาม
เอาจริงๆเราสองคนไม่รีบเท่าไหร่เราขอเที่ยวก่อนเราคุณยังจะได้เห็นบรรยากาศตอนที่เราไปเที่ยวอยู่ใน
ค่ะ
เออ
หลังจากแต่งงานเนาะเพราะ
แล้วใส่ Waking Bee ไปเที่ยวก่อน
เออ
ใช่ใช่ใช่
เลิศเลิศเลิศ
เออ
ค่ะก็ไม่รีบค่ะอยากจะใช้ชีวิตกับเพราะว่าเอาจริงๆแต่งงานเหนื่อยมากเลยนะ
อ่ะใช่
อืม
มีแผนว่ายังว่าจะฮันนีมูนที่ไหน
มี plan แล้วหลายที่เลย
ใช่
เราดู
แต่เดี๋ยวไว้บอกเดือนพฤศจิ
อ๋
หลังงาน
เดี๋ยว
อ
ที่ไทย
เดี๋ยวงาน
งานเดี๋ยวแถลงนี่นะคะเดี๋ยวบอกวัน
บอกตอนแถลง
ใช่ค่ะเดี๋ยว
นั้น
เออ
บอกวันงานนะคะ
อันนี้งานที่ไทยคิมวางมือเลยใช่ไหม
ใช่จ้ะ
โอ้
ใช่จ้ะ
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 ทุกคนคือแบบทุกคนคิดว่าไม่เชื่อ
อ่
เออ
ทุกคนก็จะเข้ามาถามพี่ก็บอกว่าไม่รู้ไม่รู้จัดการเอง
า อ่
เออ
พี่บอกแล้วจริงๆว่า
า
เทเหมือนเท
คิด
เทเลย
หน้าที่ให้ผู้จัดการผู้ช่วยเทเลย
นอนทิ้งตัวอย่างงี้เหรอ ทิ้งตัว
ทิ้งทิ้งเลยค่ะ
เออ
ทำไมเหตุผลคืออะไรพิมพ์
เหนื่อย
งานที่นู่นคือคิมแบบ 99.9% เลยนะคะ
อ่า
เออ
แล้วเรารู้สึกแบบมันเหนื่อยมากอ่ะไม่เคยไปต่างประเทศแล้วเหนื่อยขนาดนี้มาก่อนในชีวิตคือจบงานปุ๊บคิมแบบ
อืม
เหมือนตายอ่ะ <laughs> คือแบบ แล้วก็ไม่สบายด้วยคือเหมือนใช้พลังงานไปเยอะมั้งอะไรอย่างเงี้ยคือแบบมันเหนื่อยมากๆเลยแล้วก็เลยแบบว่าอ่ะอันนี้ก็พี่หมากนะค
อืม อืมอืมอืม
แล้ว request
ะ
อ่า
อะไรไหมว่าขออันนี้ขออันนั้นอะไรอย่างเงี้ยหรือไม่ขอเลยให้พี่หมากจัดการ100%
ให้พี่หมากจัดการ
อ่า
ได้ครับ
แล้วก็ให้แบบผู้จัดการอะไรอย่างเงี้ย
เออ
พี่แพรพี่สุจัดการค่ะ
เออ
เราจะเป็นเจ้าสาวอย่างเดียว
เราจะเป็นเจ้าสาวอย่างเดียว
ใช่ค่ะแล้วก็ฝากคนละไม้คนละมือนะ
ยืนอย่างเดียว
อ๋อ
คะ
ถึงเวลาก็คือเดินเข้างานอย่างเดียว
ได้จ้ะดูแลตัวเองกัน
โอ้ โอ้
ก็คือสวยที่สุดวันนั้น
คิมจะสวยอย่างเดียวเลย
โอเคเข้าใจได้
อ่ะ
เตรียมกี่ชุดงานที่ไทยเตรียมกี่ชุด
3 ค่ะ
โอ
เสร็จหรือยังเรียบร้อยหรือยัง
้
ยังจ้ะ
พี่หมากพี่หมาก
เดือนหน้าแล้วนะ
ใช
ใช่ใช่
เอ่อ
โอกุตุโอกุตุ
มาจะ มีคนแซวนิดนึงว่าแบบเห็นแบบรักและเคารพคิมมากนี่เตรียมเข้าชมรมเลยไหมคะแบบว่า
กลัวเมีย
โห
เออ
เราทำแบบนี้มานานแล้วเนาะ
หมายถึงว่าเข้ามานาน
หมายถึงว่า
หมายถึงเข้ามานานแล้ว
แล้ว
เข้ามานานแล้วพอถึงอายุหนึ่งแล้วพอถึงประสบการณ์ในชีวิตมันถึงจุดแล้วอ่ะเราก็มันทุกคนมันก็คงต้องเป็นแบบนั้น
เออ
อืม
นะเออมันก็คงต้องเป็นแบบนั้นจริง
นี่ตาปล่อยไฟอยู่หรือเปล่า
นะ
ตามีไฟออกมาหรือเปล่า
ๆใช่ใช่ไม่ใช่ไหม
คือพี่หมากใช้คำว่ากลัวไปเลยเหรอหรือว่าเกรงใจหรือว่ายังไงคะ
ก็เกรงใจทุกคนก็ใช้คำว่าเกรงใจแหละคำว่ากลัวมันก็คงไม่กลัวหรอกเราไม่ได้ทำอะไรผิดอยู่แล้วถูกไหมเออ
อ่า
ทับใจไหมคะ
เราเกรงใจเราก็อยากให้เขาแบบสบายใจในทุกๆเรื่อง
เออ สบายใจไหมคะ
ได้ ไปไหนไม่ได้แล้วนี่
โอ้
เออ
ถอยไม่ได้แล้ว
พี่หมาก
เออ
แบบพอแต่งงานพี่หมากเขาเปลี่ยนไปเยอะไหมหมายถึงว่าแบบความคลั่งรักความเอาใจใส่การเป็นพ่อบ้านหรืออะไรอย่างเงี้ย
หรือหนักกว่าเดิม
ถ้าพูดถึง relationship นะคะมันไม่มีอะไรเปลี่ยนไปเลยอะเรารู้สึกว่าเราแบบ
เออเรายังคุยกันอยู่เลยเนาะว่าแบบ
ไม่เห็นรู้สึกอะไรเปลี่ยนเลยอาจจะ
ไม่เออ
ของลูก
เปลี่ยนแค่ title นามอะไรอย่างเงี้ยนิดนึง แล้วก็อาจจะรู้สึกแบบ commit มากกว่าเดิม นิดนึงเนาะแบบรู้สึกมั่นคงมากกว่าเดิม
เออ
แต่โดยรวมอะคุณรู้สึกดีกว่าเดิม
ตอนนี้ใช้เป็นคิมเบอร์รี่สุภารัตน์หรือยัง
สุภารัตน์หรือยัง
ยังยัง
ไม่
ยังยัง
<laughs> ยังเป็นโอโทมัสอยู่
เออเออ
จะจด
ครับ
จะไปจดทะเบียน
ทะเบียนไหมคะหรือว่ายังไงว่าแทน
จดอาจจะแบบปีหน้าอะไรอย่างงี้ไปเลย
ใช่ ใช่
แล้วจะมีนามสกุลพี่หมากต่อท้ายหรือว่าเปลี่ยนหรือยังไง
จะเปลี่ยนไหม หรือว่า
อันนี้ก็เราก็คิดกันอยู่เนาะ
ใช่คิดอยู่
ใช่ไหม เออ
ชื่อคิมก็ฝรั่งฝรั่ง
เออ <laughs> ผมก็ไทยไทย
คิมเบอร์รี่สุภารัตน์
อ่า
คิมเบอร์รี่แอนโบเทมัสสุภารัตน์
สุภารัตน์เออก็เก๋นะ
ยาวมากเลย
ได้ไหม
ยาวไปเลย
อะ
แต่ใดๆก็คือ
ว่ากัน
ก็มากกี้ยังเป็นราศีบาเลนเซกาจิราธิวัฒน์
เดี๋ยว
เออ
อ๋อ เดี๋ยวไปดูดวงก่อนนะคะ
อ๋อ โอเค
โอเค
จริงปะเนี่ย
โอเครู้เรื่อง
ใช่ ต้องไปดูก่อน
ไปนับก่อน
ค่ะ
โอเคนะ
อ่ะมี moment อะไรที่พี่ไม่ได้ถามแต่อยากเล่า
เอออยากเล่าไหม
อย่างนี้ ขอบคุณแล้วกันไหนไหน
เผื่อถามไม่หมด
ขอบคุณขอบคุณ
มาแบบสองท่านเลยแบบขอบคุณแฟนๆก็ได้โอ้
อ๋อเออใช่ใช่
ใช่ก็อยากจะขอบคุณแฟนๆนะคะแล้วก็ขอบคุณ
ครับผมใช่ขอบคุณมากๆครับพี่ๆแล้วก็ แฟนๆ
อุ้ย
พี่ๆทุกคนที่แบบ
ขอบคุณเช่นเดียวกันใช้ภาพเยอะมาก
support เรา
support มาจนถึงทุกวันนี้นะครับแล้วก็ขอให้
จริง ค่ะ
support กันต่อไปนะครับเพราะว่าเราสองคนก็คงอยู่ตรงนี้ให้ทุกคนได้เห็นผลงานไป
ค่ะ
ใช่
เรื่อยๆนะครับ แล้วก็อะไรอีกอะสนับสนุนกันไปเราก็จะคอย
ค่ะ
ดูแลกันไปเรื่อยๆเนาะ
ใช่แล้วก็ฝากงานแต่งอีกงานหนึ่งด้วย
ครับ
ก็ยังไม่ได้บอกเนาะวันน่ะ 12
12
แต่ว่ายังไม่บอกสถาน
อ๋อ 12พฤศจิกา
ใช่ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ก็เดี๋ยวจะเรียน
รอเลย
ขอบคุณค่
เชิญ
ขอบคุณค่
ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณ
ะ
แต่คิมสวย
แหวนนี้ใส่ตลอด